ยูเครนก้าวสู่ยุทธวิธีใหม่ การจับมือกับฝรั่งเศสเพื่อเครื่องบินรบ Rafale 100 ลำ ในขณะที่รัสเซียยังคงโจมตียูเครนด้วยกำลังอากาศอย่างหนักหน่วงยูเครนก็ไม่นิ่งนอนประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกีประกาศข่าวสำคัญว่าประเทศจะได้รับเครื่องบินรบ Rafale จากฝรั่งเศสสูงสุด 100 ลำรวมถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงภายใน 10 ปีข้างหน้าข้อตกลงนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเพียงเครื่องบินรบเท่านั้นแต่เป็นการร่วมมือทางยุทธศาสตร์ระหว่างสองประเทศที่มีความหมายลึกซึ้ง แต่นี่คือจุดที่คนใหญ่บางคนอาจพลาดไปการซื้อเครื่องบิน Rafale จำนวนมหาศาลนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเสริมกำลังทหารเท่านั้นแต่ยังเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองที่ชัดเจนว่ายูเครนตั้งใจจะต่อสู้อย่างจริงจังและพร้อมรับความช่วยเหลือจากพันธมิตรที่เชื่อถือได้เซเลนสกีเองก็ยกย่องว่านี่คือข้อตกลงเชิงยุทธศาสตร์ที่จะคงอยู่เป็นเวลา 10 ปี เริ่มตั้งแต่ปีหน้าแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของยูเครนในการปกป้องประเทศ และนี่คือจุดที่อาจเกิดความขัดแย้งการที่ฝรั่งเศสวางแผนที่จะใช้สินทรัพย์ของรัสเซียที่ถูกอายัดไว้เพื่อช่วยเหลือยูเครนเป็นเรื่องที่ทำให้กลุ่มสมาชิก EU 27 ประเทศมีความเห็นแตกแยกบางประเทศกังวลว่าการกระทำนี้อาจทำให้สถานการณ์ทางการเมืองยุ่งยากขึ้น แต่สำหรับยูเครนการได้รับเครื่องบิน Rafale เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งในการฟื้นฟูกองทัพและปกป้องประเทศจากการโจมตีของรัสเซีย คำถามที่น่าสนใจคือการจับมือนี้จะส่งผลต่อสถานการณ์ทางการเมืองในยุโรปอย่างไร และยูเครนจะใช้เครื่องบิน Rafale เหล่านี้ในการต่อสู้กับรัสเซียอย่างไร คุณคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ที่ฝรั่งเศสจะใช้สินทรัพย์ของรัสเซียเพื่อช่วยยูเครน นอกจากนี้ยูเครนยังกำลังใช้เครื่องบินรบเมอรอชของฝรั่งเศสและ F-16 ของสหรัฐในการรับมือการโจมตีทางอากาศของรัสเซียและเมื่อไม่นานมานี้เคียฟยังได้ตกลงเบื้องต้นที่จะขอรับเครื่องบินขับไล่ไกรเพนของสวีเดนซึ่งแสดงให้เห็นถึงความพยายามอย่างจริงจังของยูเครนในการเสริมกำลังทหารและปกป้องประเทศจากการโจมตีของรัสเซียการจับมือกับฝรั่งเศสครั้งนี้จึงเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่จะช่วยให้ยูเครนสามารถต่อสู้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในอนาคต